มันจะมี เรื่องเรื่องหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง เขาบอกว่ามันจะมีคำคำหนึ่งที่เขาบอกว่า สิ่งใดที่มนุษย์เข้าถึงและสัมผัสได้ สิ่งนั้นน่ะจะเกิดขึ้นจริง คือคำว่าเขาเรียก feel แบบประมาณว่า สิ่งใด หรือเรื่องใดที่จิตมนุษย์เข้าถึงและสัมผัสได้เนี่ย สิ่งนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นจริง คือ เมื่อไม่กี่ปีก่อนนะมันจะมีที่ต่างประเทศนะไม่ใช่บ้านเรานะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีงานวิจัยอยู่งานหนึ่งที่เขาใช้คนที่ติดคุกอะ มาทำงานวิจัย คนที่ติดคุกวงเล็บนะที่โดนคดีประหารชีวิตนะอันนี้ออกข่าวเลยนะ เขาจะทำงานวิจัยว่าไอ้คำพูดเนี้ยและสิ่งเนี้ยมันมีอยู่จริงไหมคือเรื่องของความเชื่อแบบสุดโต่ง เมื่อเราเชื่อเรื่องใดสุดโต่งเมื่อจิตใจเราเข้าถึงและสัมผัสได้กับเรื่องนั้นจริงๆนะสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงความหมายคือว่าเขาเอาคนที่โดนโทษประหารชีวิตอะสมัยก่อนเนี่ยเวลาประหารชีวิตเนี่ยเขาใช้เป็นวิธีการ ยิงเป้า หรือไม่ก็ฉีดยาหรือไม่ก็ช็อตไฟใช่ไหม แต่เขาอะไปโกหกนักโทษคนหนึ่งที่นักโทษคนเนี้ยยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วเพราะว่าเขาโดนโทษประหารชีวิต และเขาทำไงรู้ไหม เขาอะบอกกับนักโทษคนนี้ว่า วันนี้ถึงคราวที่เป็นคิวของคุณแล้วนะที่คุณจะต้องโดนประหารชีวิต แต่วันนี้เราจะใช้วิธีประหารชีวิตคุณด้วยอะไรรู้ไหมด้วยการกรีดข้อมือ ด้วยการกรีดข้อมือแล้วปล่อยให้เลือดอะ ไหลจนหมดตัวแล้วก็ตายไปเอง เขาก็ทำไงรู้ไหม ห้องเนี้ยเป็นห้องประหารชีวิต ส่วนอันเนี้ยเป็นกระจกกั้น แล้วพวกทีมวิจัยและนักวิเคราะห์เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ นึกออกไหม
ครับ
เสร็จปุ๊บนักโทษเนี่ยเขาก็จับนักโทษนอนมัดแขนมัดขามัดทุกอย่างไว้หมดเลย เสร็จปุ๊บก็นอนแล้วก็ปิดตา ปิดตาเสร็จปุ๊บคนที่อยู่ฝั่งเนี้ยก็พูดผ่านกระจกว่าเอาแล้วนะเราจะเริ่มแล้วนะ เราจะเริ่มฆ่าคุณแล้วนะคุณตายแน่ๆยังไงคุณก็ต้องตายแน่ๆเราจะกรีดข้อมือคุณนะแล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยให้คุณเนี่ยเลือดค่อยๆไหลหลังจากที่คุณเลือดค่อยๆไหลปุ๊บเนี่ยคุณจะเริ่มตาฟางคุณจะเริ่มค่อยๆเลือดหมดตัวทีละนิดแล้วคุณก็จะเริ่มอ่อนเพลียแล้วคุณก็จะเริ่ม ค่อยๆหายใจไม่ออกคุณจะเริ่มแน่นหน้าอกแล้วคุณก็จะค่อยๆตายไปทีละนิด เขาเอาแล้วนะเริ่มนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยแต่คุณไม่ต้องกลัวนะ ตอนที่เราเอามีดกรีดข้อมือเนี่ย คุณจะไม่เจ็บหรอกเพราะเราจะฉีดยาชาก่อน เขาก็เอานักโทษนอน แล้วเขาก็ฉีดยาชา อันนี้เป็นเรื่องจริงนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องแต่งและเรื่องเล่านะอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นงานวิจัยจริง เขาก็ฉีดยาชาพอฉีดยาชาเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็บอกว่า อ่ะตอนเนี้ยเราทำการกรีดเลือดคุณแล้วนะ เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยแผลเนี่ยมันก็จะไม่เจ็บหรอก เรากรีดเลือดคุณแล้วนะ หลังจากนี้คุณจะค่อยๆตายทีละนิดนะ ฝั่งนี้เขาก็ยืนมองอยู่แล้วก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าโอเคคุณจะค่อยๆตายนะนักโทษก็แบบว่า ตายแน่ๆยังไงก็ตายแน่ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม เขาอะไม่ได้กรีดเลือดจริงๆเขาไม่ได้กรีดข้อมือจริงๆแต่เขาทำอะไรรู้ไหมเขาเอาเลือดวัวที่มีอุณหภูมิเหมือนเลือดคนอะ หยดจากข้างบนน่ะหยดจากข้อมืออะเขาเรียกว่าหยดจากสายสลิงอะ ให้มันผ่านข้อมือและค่อยๆไหลทีละหยด ถามว่าเขาได้ยินเสียงเลือดตัวเองหยดไหม ได้ยิน เขาได้ยินเสียงเลือดตัวเองหยดเขารู้สึกร้อนเผาๆที่ข้อมือ ทั้งๆที่เลือดของตัวเองนะไม่ได้หยดเลยสักหยดเดียวเชื่อไหม เขาก็เชื่อว่าคือเขาเป็นนักโทษประหารอยู่แล้วไงเตรียมตัวมาตายอยู่แล้ว แล้วก็โดนฝั่งนี้บิวว่าคุณตายแน่ๆยังไงคุณตายแน่ๆเขารู้เขาแบบไม่เห็นอะไรเพราะโดนปิดตา เราแบบ มีอะไรหล่นไหลผ่านมีน้ำไหลผ่านตอนเนี้ยเลือดคุณเนี่ยหายไปประมาณ 50% ของร่างกายแล้วนะ คุณจะเริ่มอ่อนเพลียนะตอนนี้อ่อนเพลียหรือยังเขาก็พูดโต้ตอบกันเพลียแล้วเพลียแล้วตอนนี้เพลียแล้ว จริงๆแล้วเลือดไม่ได้ไหลสักหยดเลย สุดท้ายแล้วคุณใกล้จะตายแล้วนะคุณใกล้จะตายแล้วสรุปสุดท้ายเชื่อไหมนักโทษคนนั้นขาดใจตายไปเอง นี่คือเรื่องจริงเลยนะที่เขาทำงานวิจัยขาดใจตายไปเอง เพราะเขาเชื่อว่าเขาจะตาย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคนคนนั้นนักโทษคนนั้นขาดใจตายไปทั้งที่เลือดไม่ได้ออกแม้แต่หยดเดียวเลย เป็นเลือดวัวทั้งหมดเลยที่ไหลผ่านข้อมือตัวเอง มันเหลือเชื่อนะแต่มันคืองานวิจัยที่เขาทำ เรื่องนี้และวิจัยเรื่องนี้กันจริงๆว่าสิ่งใดที่จิตมนุษย์เข้าถึงและเชื่ออย่างสุดโต่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงเขาตายจริงๆเลยทั้งที่เลือดไม่ได้ออกเลยแม้แต่หยดเดียว ไม่มีเลือดของเขาเลยแต่เขาเชื่อว่าคือนักโทษประหารเตรียมตัวมาตายเขาเชื่อว่าเขาต้องตายและนี่คือการประหารรูปแบบใหม่เขาเชื่อสิ่งนั้นอ่ะมันไม่มีข้อครหานี่ว่าเขาไม่ต้องตายอ่ะ เขาตายจริงๆขาดใจตายขาดอากาศหายใจตาย วันที่พี่ฟังเรื่องนี้ครั้งแรกมันจริงเหรอมันใช่เหรอ ไม่จริงมั้งไม่ใช่มั้งแต่มันใช่เขาตายจริงๆ เขาเป็นนักโทษประหาร เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในสหรัฐอเมริกา เนี่ยคือการที่เราเชื่ออะไรสุดแบบสุดโต่งแต่วันนี้สิ่งที่เราเชื่อ แล้วมันยังไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราเชื่อแบบไม่สุดโต่งเรายังมีลังเลตั้งคำถามหรือสงสัยเชื่อไหมถ้านักโทษคนนี้แอบสงสัยว่า แอบสงสัยนะ ใช่เลือดเราเหรอ อะไรอ่ะ คนที่แบบ เลือดไหลเนี่ยมันจะตายได้เหรอ ถ้าเขาแอบสงสัยนิดๆนะเขาอาจจะไม่ตายนะ แต่เขาไม่มีอะไรต้องสงสัยแล้วเพราะเขาคือนักโทษประหารอยู่แล้ว
อืม
เขาไม่มีอะไรต้องสงสัย บวกกับโดนบิ้ว โดนบิ้วจากทางบ้านและครอบครัวไงทางบ้านและครอบครัวเราบิ้วแบบไหน upline ผู้นำเราบิ้วแบบไหน แต่คนเนี้ย นักโทษเนี่ยไอ้ผู้คุมเนี่ยเขาก็ต้องบิ้วไง ตายแน่ๆยังไงตายแน่ๆตอนนี้เลือดออกไป2กะละมังแล้วนะ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงอ่ะได้ยินเสียงเลือดตัวเองไหลหยด บนกะละมังติ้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 งใกล้หมดแล้วนะเลือดใกล้หมดตัวแล้วนะช้าลงแล้วนะใกล้หมดแล้วนะ ใกล้แล้วนะใกล้จะขาดอากาศหายใจแล้วนะเขาก็บิ้วบิ้วบิ้ว จนมันอึกอึกอึกขาดอากาศหายใจไปเองตายเลย ใช่ไหมเหมือนเป็นเรื่องตลกนะแต่มันคือเรื่องจริงเพราะฉะนั้น จงจำไว้เลยว่า สิ่งใดที่จิตเราเข้าถึงและสัมผัสได้สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง ต่อให้วันนี้ชีวิตเราไม่มีอะไรเลย แต่เราเชื่อว่าเราสำเร็จแน่นอนเรารวยแน่นอน เราเชื่อว่าชีวิตเราเปลี่ยนได้แน่นอนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราลังเลกับเรื่อง ใดแม้แต่เรื่องเดียวนะ ไม่มีทางเกิดขึ้นเลยความเชื่อต้องใสสะอาดเหมือนน้ำที่อยู่ในขวดนี้เลย ถ้ามีเศษขุ่นๆนิดเดียวที่อยู่ในน้ำขวดนี้สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น ความเชื่อเราเชื่อแบบไหนจนสุดโต่งและสุดตัวสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามีอะไรขุ่นๆสิ่งนั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้นเด็ดขาดความเชื่อต้องเชื่อแบบน้ำใสๆที่เหมือนในขวดนี้ต้องใสสะอาด ต้องสุดโต่งในความเชื่อเลย เหมือนที่น้องเชื่อในพระองค์ เหมือนที่น้องเชื่อว่า อัลเลาะห์มีอยู่จริง เหมือนที่น้องเชื่อว่าเชื่อฟังในคำสอนของพระอัลเลาะห์เชื่อฟังในพระองค์เหมือนที่น้องเชื่อว่าพระอัลเลาะห์มีอยู่จริง น้องไม่เคยสงสัยเลยใช่ไหม มันจึงเป็นที่มาของน้องถึงได้ละหมาดทุกวันเชื่อมั่นในคำสอน มันเลยทำให้น้องเป็นคนที่เป็นคนดีคนหนึ่ง พอนึกภาพออกไหมทั้งที่น้องไม่เคยเห็นพระองค์แต่ทำไมน้องยังเชื่อมั่นในพระองค์โดยแบบไม่ลังเลไม่สงสัยเลยว่าพระองค์มีอยู่จริงไหม มันต้องเชื่อให้ได้ขนาดนั้นวันนี้ถ้าเราเชื่อว่าเราสำเร็จได้เราจะสำเร็จได้แต่ถ้าเราสงสัยในความสำเร็จชาตินี้ทั้งชาติน้องจะไม่เจอกับความสำเร็จเลย โอเคไหมเก็ตนะ